ษตรศาสตร์แปดสิบครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับเป็นมันลูกผสม ระหว่างพันธุ์แม่ก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์เจ็ดสิบห้า กับพันธุ์พ่อคือระยองสิบเอ็ด ก็ผสมตั้งแต่ปี สอง สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับจนทดสอบอยู่ เจ็ดถึงแปด ปีจนกระทั่งได้ข้อมูลเป็นที่ที่ที่น่าสนใจก็น่ายืนยันก็มาแนะนำในปีปีหกสามเนี่ยครับข้อดีหรือจุดเด่นของมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบพันธุ์นี้นะครับซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ก็คือเป็นพันธุ์ที่ทนแล้ง ทนโรค แล้วก็ทน ลักษณะที่ฝนตกติดต่อกันเวลานานก็คือน้ำท่วมขังได้ดีกว่าพันธุ์อื่นครับ นะครับผลผลิตค่อนข้างสูงเปอร์เซ็นต์แป้งดี เปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหน้าฝนก็จะอยู่ประมาณยี่สิบแปด หน้าแล้งหน่อยก็สามสิบขึ้นถึงอาจจะถึงสามสิบสองถึงสามสิบสี่นะครับพันธุ์นี้เกษตรกรต้องการมากเนื่องจากว่าเป็นพันธุ์ที่ ปลูกต้นฤดูฝนเจริญเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็ลงหัวเร็วสามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่อายุแปดเดือนขึ้นไปจนถึงสิบสี่เดือนนะครับ จุดเด่นก็คือต้นพันธุ์ หนึ่งต้นที่เราปลูกลงไปเนี่ยจะแตก แตกยอดแตกตาออกมาเนี่ยเป็นลำสำหรับขยายต่อเนี่ยอย่างน้อย สามถึงสี่ ลำทำให้เกษตรกรมีต้นพันธุ์เพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถผลิตแล้วก็ขยายได้จำนวนมากในในเวลารวดเร็วครับ คือจากอดีตเนี่ยต้นต้นมันสำปะหลังพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยจากหนึ่งต้นเนี่ยจะได้เป็นสองต้น
Okay.
ซึ่งจะได้พื้นที่ปลูกอีกประมาณหกเท่า จากหนึ่งไร่เป็นหกไร่นะครับแต่ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบเนี่ยซึ่งจากหนึ่งต้นเนี่ยมีอย่างน้อยสามสี่ลำเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่ปลูกเป็นอาจจะแปดถึงสิบไร่ครับซึ่งจะได้พื้นที่ปลูกมากกว่านะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับโดยเฉลี่ยมีหัวตั้งแต่เจ็ดถึงสิบสามหัว
Okay.
ต่อต้นขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของพันธุ์นะครับ
อืม
แล้วก็ ปริมาณแป้งในหัวตั้ง ตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งเขาจะอยู่ที่สามสิบขึ้นไปครับ แปดเดือนก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงแล้ว เปอร์เซ็นต์แป้งบางสายพันธุ์อาจจะถึงสามสิบแต่เนื่องจากบางสายพันธุ์เนี่ยไม่เสถียรหมายถึงว่าถ้าฝนตกติดต่อเป็นระยะเวลานานหรือหรือดินมีความชื้นน่ะแป้งเขาจะต่ำลงมาแต่ตัวเนี้ยแป้งจะไม่ร่วงหรือไม่ต่ำลงมาอาจจะลดลงมาหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในงานเกษตรแฟร์ปีหกสามนะครับเรามีท่อนพันธุ์แจกให้กับเกษตรกรผู้สนใจที่บูธมนคารจักรพันธ์เป็นสี่จักรพันธ์นะครับแล้วก็ถ้าหลังจากงานเกษตรแฟร์เนี่ยนะครับสามารถติดต่อได้ที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับเพราะว่าทางคณะเร่งผลิตต้นพันธุ์เพื่อรองรับความต้องการ
Okay.